กลยุทธ์เล่นน้ำลายคลายร้อนของอีคิดนา สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ไม่มีหัวนม สวัสดีครับพบกับผมในช่องเสียงปักษา อิคิดนาหรือตัวกินมดหนาม เป็นหนึ่งในสัตว์โลกน่ารักที่หน้าตาดูประหลาดพิสดาร ผิดจากเพื่อนๆ เพราะดูเผินๆแล้วมันดูเหมือนกับหมอนปักเข็มเดินได้ซะอย่างนั้น ดูไปดูมาจะว่าไปมันก็แอบไปละม้ายคล้ายกับเม่น หรือไม่ก็ตัวเฮดฮอก แต่ทว่าเจ้าอีคิดนามีเอกลักษณ์มากกว่านั้นมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งความเพี้ยนของมัน ที่เรียกได้ว่าไม่สามารถเอาไปเทียบกับใครได้เลยทีเดียว บอกได้คำเดียวเลยว่าอีคิดนากินขาด ผมอยากให้คุณลองจินตนาการถึงสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม แต่ดันออกลูกเป็นไข่ มีขนเป็นหนามเหมือนเม่น มีกระเป๋าหน้าท้องเหมือนกับจิงโจ้ แถมยังมีองคชาตแยกเป็นสี่แฉก และที่เด็ดที่สุดคือมันไม่มีหัวนม ผมว่าคุณคงต้องเริ่มคิดแล้วใช่ไหมครับ มันเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ถ้ามันไม่มีหัวนมแล้วมันจะป้อนนมลูกมันได้ยังไง ในเวลาที่มันป้อนนมลูก ลูกของอีคิดนาตัวจิ๋วที่เรียกกันว่าพักเกิล มันจะดูดนมจากหน้าท้องของแม่มันโดยตรง จากอวัยวะที่เรียกกันว่าแผงนม โดยที่มันจะใช้ปากที่เป็นจะยอยกวางๆเล็กๆ รูปทรงกระบอกดูดจุ๊บๆแบบไม่คิดมาก ซึ่งมันจะดูดนมจากแผงแบบตลอดแนว อีคิดนาถือว่าเป็นหนึ่งในสัตว์ที่ขึ้นทำเนียบใกล้สูญพันธุ์ ยิ่งพอเจอภาวะโลกร้อนเข้าไป ความเสี่ยงในการสูญพันธุ์ของพวกมันก็ทบเท่าทวีคูณ เพราะเคยมีงานวิจัยที่บอกว่าถ้าโลกร้อนขึ้น เจ้าอีคิดนาไม่น่าจะปรับตัวได้ ในบรรยากาศที่ร้อนอบอ้าวราวกับอยู่บนเตาหมูกระทะ มนุษย์อย่างเราเราวิธีหลบร้อนของหลายๆคน ก็คงหนีไม่พ้นอยู่ในห้องแอร์เปิดให้ฉ่ำจัดให้เย็นหนำใจ แต่ในธรรมชาติแม้จะหาห้องแอร์อยู่ไม่ได้ แต่เจ้าอีคิดนาก็มีวิธีหลบร้อนคล้ายๆกัน พวกมันจะหลบเข้าไปอาศัยอยู่ในโพรงไม้เย็นๆ แล้วพวกมันก็นอนอยู่ในนั้นรอจนถึงตอนกลางคืน ตอนที่อุณหภูมิไม่ร้อนจนเกินไป ถึงจะค่อยๆออกมาหาอาหาร ซึ่งมันก็เป็นไอเดียที่น่าสนใจ ปกติแล้วอุณหภูมิในร่างกายของอีคิดนาจะอยู่ที่ราวๆ สามสิบสอง องศาเซลเซียสเท่านั้น ซึ่งทำให้พวกมันเป็นสัตว์ที่มีอุณหภูมิร่างกายต่ำที่สุดในบรรดาสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทั้งหมด ในการที่มันมีอุณหภูมิร่างกายที่ต่ำนั่นก็เหมือนจะเป็นข้อดี เพราะอาจจะเป็นเหตุผลที่อีคิดนามีอายุที่ยาวนานกว่าสัตว์อื่นๆ ที่มีขนาดไล่เลี่ยกับมัน สิ่งมีชีวิตตัวเล็กตัวนี้ยังมีความน่าทึ่งอยู่ในตัว เพราะมันสามารถควบคุมอุณหภูมิร่างกายในตัวมันเองได้เป็นอย่างดี เป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์เพราะเวลาที่พวกมันเจอภัยอันตราย พวกมันจะสามารถลดอุณหภูมิในตัวเองได้มากถึง ห้า องศาเซลเซียส เพื่อที่จะเข้าสู่โหมดจำศีลได้แทบจะในทันที และนั่นช่วยให้มันลดการเผาผลาญพลังงานลงได้อย่างมหาศาล ทำให้พวกมันไม่ต้องกินอะไรเลยเป็นระยะเวลายาวนาน อีกทั้งยังหลีกเลี่ยงอันตรายต่างๆ ได้เป็นอย่างดี จนกระทั่งสภาวะแวดล้อมกลับสู่สภาวะปกติ ค่อยออกมาใหม่ การเข้าสู่โหมดจำศีลได้ในทันทีทันใดของพวกมันทำให้พวกมันมีศักยภาพในการอยู่รอดสูงมากในธรรมชาติ echidna บางตัวสามารถหาโพรงเย็นๆชื้นๆอยู่ได้ แม้แต่ไฟป่าบางทีก็ยังเผาไม่โดน ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจเอามากๆ แต่สาเหตุที่ผู้เชี่ยวชาญคิดว่า echidna ไม่น่าจะทนร้อนได้ ก็เพราะว่าเท่าที่เรารู้กันในตอนนี้ร่างกายที่พิลึกพิลั่นของ echidna นั้นแทบจะไม่มีกลไกอะไรในการระบายความร้อนที่สัตว์อื่นๆนั้นเขามีกัน เหงื่อมันก็ไม่มี แถมปากยังเป็นหลอดอีก จะมาแลบลิ้นระบายความร้อนเหมือนสุนัขก็ไม่ได้ หรือจะเลียขนเพื่อลดความร้อนแบบที่แมวชอบทำ ก็ติดตรงที่ขนของพวกมันนั้นแหลมคม ราวกับหนามของมิ่นตำเอาซะอีก นั่นก็หมายความว่าถ้าอากาศรอบๆร้อนขึ้นมาเมื่อไหร่ และถ่ายเทความร้อนไม่ได้ เจ้า echidna ก็น่าจะดับดิ้นสิ้นชีวีเพราะฮีทตกแล้ว ไม่ต้องร้อนอะไรมากมาย อุณหภูมิอากาศแค่ สามสิบห้า องศาเซลเซียส เจ้า echidna ก็น่าจะชิงขาดใจตายหนีร้อนไปก่อนแล้ว แต่ถึงแม้ว่ากลไกการระบายความร้อนของเจ้า echidna จะไม่ชัด แต่ไม่ได้หมายความว่าไม่มี นี่คือโจทย์วิจัยที่น่าสนใจสำหรับคริสติน คูเบอร์ จากมหาวิทยาลัยเคอร์ติน เธอเชื่อเหลือเกินว่ายังไงก็ตามเจ้า echidna น่าจะต้องมีกลไกอื่นในการช่วยลดอุณหภูมิร่างกายของเจ้า echidna ได้โดยที่เรายังไม่รู้ความเป็นจริง อุณหภูมิในโพรงไม้ที่เจ้า echidna นั้นมันไปอยู่ ส่วนใหญ่แล้วก็จะสูงปี๊ดทะลุขีดจำกัดอยู่แล้ว ถ้าหากว่าเจ้า echidna ไม่ได้มีกลยุทธ์อื่นๆ ในการควบคุมอุณหภูมิ เจ้า echidna ไม่น่าจะมีโอกาสอยู่รอดได้เลย ในสภาพแวดล้อมที่ร้อนระอุทุรกันดารของดินแดนออสเตรเลีย เพื่อที่จะไขปริศนาการควบคุมอุณหภูมิของเจ้า echidna คริสตินตัดสินใจใช้กล้องความร้อนรังสีอินฟราเรดทำสารคดี แอบถ่ายติดตามชีวิตเจ้า echidna จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ตัว เป็นระยะเวลา สามสิบสี่ วัน แต่ถ้าว่าเอาจริงๆกว่าจะได้ครบทุกตัว คริสตินและทีมต้องเฝ้าทำงานวิจัย อัดคลิปน้องประหลาดอยู่เกือบปี เธอพบว่าหนามของเจ้า echidna เป็นฉนวนกันความร้อนที่ดี และนั่นมันทำให้เจ้า echidna สามารถที่จะกักเก็บเอาความร้อนไว้ในตัวได้เป็นอย่างดีเลิศ แต่ถ้าว่าในสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าว เจ้าตัวประหลาด echidna ก็ยังสามารถที่จะถ่ายเทความร้อนออกไปได้ ผ่านตรงพื้นที่ส่วนหน้าท้อง และขาตรงบริเวณที่ไม่มีหนามปกคลุม พื้นที่ไร้ขนส่วนนี้เอง ที่จะใช้เพื่อการแลกเปลี่ยนความร้อนออกจากร่างกายของมันได้ คริสตินกล่าว และก็เป็นไปได้อีกเช่นกันที่เจ้า echidna ก็อาจจะใช้เทคนิคอะไรบางอย่าง ในการขยับขนหลีกทางเปิดเนื้อเปลือยๆ ออกมาเพื่อเอาไปแนบกับอะไรเย็นๆ เพื่อที่จะได้ลดความร้อนในร่างกายได้อีกด้วย และเมื่อคริสตินเริ่มวิเคราะห์คลิปที่อัดมาได้ต่ออย่างละเอียด เธอก็เริ่มที่จะสังเกตเจอกับพฤติกรรมแปลกๆ ที่เจ้า echidna ชอบทำในยามที่อากาศร้อนอบอ้าว นั่นก็คือพวกมันเริ่มเล่นน้ำลาย ที่ปลายยอดปากขนาดจิ๋วของพวกมัน เจ้า echidna จะเป่าน้ำลาย น้ำลายในที่นี้หมายถึงเมือกนะครับ ของมันจนเป็นฟองออกมาพอแตกโป๊ะ น้ำลายก็จะเปอะเลอะไปทั่วทั้งจะงอยและจมูก ช่วยให้มันรู้สึกเย็น และพอน้ำลายระเหยไอร้อนจากตัวของมันก็จะตามออกไปด้วย ช่วยให้พวกมันได้เย็นสบายคลายร้อน และสิ่งที่สำคัญจะงอยและจมูกเล็กจ้อยของเจ้าอีคินา เป็นอวัยวะส่วนที่มีเส้นเลือดมาเลี้ยงอย่างมหาศาล ทำให้การควบคุมอุณหภูมิในบริเวณจะงอยนี้ จะช่วยให้พวกมันปรับอุณหภูมิในเลือด และในร่างกายได้อีกด้วย แค่เป่าฟองเล่นน้ำลายแค่นั้น กลไกนี้คือหนึ่งในความลับที่ทำให้เจ้าอีคินาสามารถทนร้อนได้มากกว่าที่เราคาดคิดกันไว้ แต่นั่นมันก็ไม่ได้หมายความว่าโลกร้อนจะไม่ได้ส่งผลกระทบใดๆ กับโลกใบนี้เพราะถ้าวิกฤตอุณหภูมิสภาพอากาศแบบหนักๆ บางทีเจ้าอีคินาก็อาจจะไม่รอด และมันก็ไม่ได้มีอะไรมาการันตีว่าจะมีสัตว์ชนิดไหนรอดบ้าง รู้สึกอย่างไรกันบ้างครับกับเจ้าอีคินา สัตว์โลกน่ารักที่หน้าตาดูประหลาดพิสดารผิดจากเพื่อนๆ มีใครประทับใจในความน่ารัก และวิธีการเอาตัวรอดจากอากาศที่ร้อนอบอ้าว มีความคิดเห็นอย่างไรกับเจ้าอีคินาก็อย่าลืมแบ่งปันความคิดเห็นกันที่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ถ้ามีข้อมูลส่วนใดตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับเราช่องเสียงปักษา เพื่อที่จะได้ทำคลิปออกมาให้ทุกท่านได้รับชมกันต่อไป จนกว่าจะพบกันใหม่สวัสดีครับ